สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ธรรมาภิบาลไทยวันนี้ครับคุณผู้ชมครับผมอยู่กับพี่เอกนะครับพชรภูเจริญภักดีนี่นะฮะวันนี้หลายคนอยากรู้เหลือเกินนะครับว่าเอ๊ะเรื่องของห้องเย็นสุขาวดีคลองหลวงปทุมธานี พี่เอกเนี่ยตามประเด็นนี้เนี่ยมาหลายเทปด้วยกัน
ครับ
อยากรู้เหลือเกินนะครับว่าพี่เอกไปรู้จักคุณเจนเจนที่เป็นเจ้าของห้องเย็นเนี่ยได้อย่างไรและความคืบหน้าเป็นอย่างไรพี่เอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
รู้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
คือวันนี้เรามานั่งอยู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
อืม
อยู่ที่สภาผู้แทนราษฎร
ครับ
แล้วก็มี ท่านชวนหลีกภัย
อืม
คนตรง
ครับ
ครับผมก็เลยต้องพูดความจริงกันละเพราะว่า
อ่ะฮะ
ผมจะเรียนคุณรุตและท่านผู้ชมตรงๆตลอดเวลาที่ผ่านมาผมไม่เคยรู้จักนางสาวเจนเจนคนนี้เลย
อืม
จนกระทั่งนายสหวัฒน์โสภา มาแนะนำให้รู้จัก
ครับ
โดยที่ คุณสหวัฒน์เนี่ยผมรู้จักมาก่อนเพราะว่าผมดูทำเรื่องชาวนาเกษตรกรเรื่องอะไรก็แล้วแต่
อ่าอ่า อืมอืม
เพื่อนผมก็เรียนหนังสือมาด้วยกัน
ครับ
จบเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์เขาก็มีเพื่อนเป็นเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์
ครับ อืม
เป็นอดีตรัฐมนตรี แล้วก็ปัจจุบันเป็นสว
ครับ
ผมก็เลยรู้จักคุณสวัสดิ์ขณะนั้นเป็นอุตสาหกรรม
อ๋อ
ปทุมเพราะมีรุ่นน้องมัธยม
อืมอืม
ทำให้เรื่อง ไก่ทำเรื่องกิมจิ
ครับ
มันก็ต้องไปพึ่งอุตสาหกรรมจังหวัดในเรื่องของ
อืมอืม
แพคเกจจิ้งเรื่องอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าอุตสาหกรรมจังหวัดไม่ใช่ดูเฉพาะเรื่องใบอนุญาตโรงงานดูเรื่องการส่งเสริมอุตสาหกรรมด้วย
ฮะ
จะมีฝ่ายส่งเสริมอุตสาหกรรม
อ่า
ก็เลยได้รู้จักคุณสวัสดิ์ด้วยมา
ครับ
จนกระทั่งคุณสวัสดิ์เข้ามาเป็นผู้ช่วยปลัดกระทรวงอ่ะ
ครับ
ก็ คุณสวัสดิ์เขาก็เล่าให้ฟังว่า มันมีปัญหาอย่างนี้
อืม
คือมีผู้ร้องเรียน
อืม
เกี่ยวกับใบอนุญาตที่คุณธวัฒน์ลงลายมือชื่อออกไปแล้ว
ห้องเย็นนี่แหละ
ห้องเย็นเนี่ยแหละฮะซึ่ง
ครับ
ชื่อสุขาวดี
อ่า
เขาก็บอกว่า ขณะนี้มันร้องเรียนคนผู้ร้องก็ร้องไปที่ปปชแล้ว
อืม
ปปชก็ส่งมาให้ปปชจังหวัดสอบ
ครับ
จะทำยังไงดีเพราะว่า ผมเองเนี่ย <coughs> เป็น กรรมการสมาคมศิลปินภูมิภาคแห่งประเทศไทย
ครับ
หลายปีมากแล้วผมสนิทกับอุ๋ยทวีปจงกดรอดแนวหน้า
อืม ฮะ
แล้วก็พิมพ์ไทย เราต่อสู้เรื่องการทุจริต ในอบตหลายแห่ง
อืม
มันก็ต้องไปทำสื่ออยากรู้เรื่องสื่อไปทำสื่อ
ฮะ
จนกระทั่งเป็นเหตุยึดสมาคม
อืม
การเป็นเหตุยึดสปท
ครับ
ก็เป็นกรรมการสมาพันธ์โดยตำแหน่ง
อ่าอ่า
จะทำให้รู้จักคนเยอะเดินทางไปเวียดนาม กับสื่อ
อ๋อ
หมดนะฮะ
ครับ
ครับ ไปกับพี่ๆหลายท่านเลย
อืมอืม
ครับก็เลย อยู่ในแวดวงสื่อ
อืม
แล้วก็ มาจัดรายการด้านธรรมาภิบาลเนี่ยหลายเรื่องหลายสถานี
ครับ ครับ
ทั้งดาวเทียมทั้งอะไรก็แล้วแต่
อา
แล้วก็ว่างเว้นไปเพราะว่าชอบการเมือง
เออ
ก็มาทำด้านการเมืองอยู่ปีสองปี
แต่ทุกเรื่องเนี่ยเรียกว่าสำคัญและก็เป็นประโยชน์หมดของพี่เอกนะ
หมดนะฮะ
อา
ใช่แต่ว่าเรื่องธรรมาภิบาลเนี่ยเราจะต้องเลือกที่มีหลักฐาน
อืม
ดูข้อมูล
อืม
ดูแหล่งข่าวประกอบ
อืม
คุณธวัฒน์เป็นผู้ช่วยปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม
ครับ
ถูกไหมฮะ สี่เก้า
อืม
ก็ต้องพูดความจริงผมก็ต้องเชื่อ
อา
นำข้อมูลที่คุณถวัฒน์เล่าคุณถวัฒน์ก็พาผมไปพบ
อืม
คุณเจนเจินที่ร้านกาแฟสตาร์บัคเชอรี่มอน
ครับ
ครับผมยังไม่ได้พูดคุยอะไรนะฮะก็
อา
มีการต่อสายคุณเจนเจินเขาก็พูดสายกับคุณสุภกิจพรรคนาวินผู้ร้อง
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อันนี้คุณสุภกิจพัฒนาวินใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ
อ๋อเออพี่อย่างนี้นะเออหนูหนูจะรบกวนนิดนึงหนูเจินเจินแซ่เซียวนะ
ค่ะค่ะ
พอดีพอดีพี่รู้จักหนูไหม
รู้จักครับ
อ๋อรู้จักใช่ไหมคะ
อ่า
เออ เอ๊ะพี่หนูหนูหนูจะขอความเมตตานิดนึงพอดีหนูหนูไม่รู้จักพี่เลยอ่ะ
<laughs> ครับ ค่ะค่ะ
<laughs> เออเพราะอะไรเป็นอะไรมายังไงพี่ถึงอ่ารู้จักหนูแล้วก็ร้องเรียนมาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คือจริงๆแล้วผมผมไม่ได้ร้องเรียนกับกับทางทางพี่โดยตรงหรอกเพิ่นผมยอมรับว่ามันมีคืออย่างนี้ฮะเอ่อคนที่ทำเรื่องใบอนุญาตใช่ไหม
อืม อ๋อ ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับห้องเย็นอ่าห้องเย็นต่างๆเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
เอ่อผมบอกตรงๆนะถ้าเป็นโรงสองโรงเราก็จะหลับตาเอาช่างมันเถอะเว็บบริการประชาชนอย่างของของพี่เนี่ยเราก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีถ้ามีอยู่โรงเดียวถ้าเราตอนนั้นมันความจริงมันจบไปแล้วแหละตอนที่ร้องเรียนอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันจบไปแล้วล่ะผมก็ไม่ได้ติดใจหรอก
อืม
คือเราไม่ฟังความความความจากใครนะ
ครับ
ก็มีการพูดสายตามคลิปอ่ะ
อา
คุณสุภกิจพรรคนาวินเขาก็พร้อมเป็นพยานผม
อืม
ว่านางสาวเจนเจนเนี่ยโทรไปหาเขาแล้วมีคนบันทึกเทปผมก็เรียนรู้บันทึกวิธีการจัดเครือข่ายพวกนี้ผมไม่เป็นแต่ก่อนเนี้ย
อ๋อ อืม
ผมเป็นเรื่องการบันทึกเสียงจากที่เชอรี่มอน
อืม
ร้านสตาร์บัคครับก็ทำให้ผมเห็นนะพวกเขาเนี่ย
ตรงนี้ถือเป็นหลักฐานสำคัญ
สำคัญครับ
เป็นคลิปเสียงที่มีการสนทนา แต่ว่าโอเคจะเป็นเรื่องดีเรื่องไม่ดีอะไร แต่ถือว่าเรามีหลักฐานอยู่
มีหลักฐานอยู่ครับซึ่งก่อนจะถึงวันนั้นนะเขาคุณถวัฒน์เขาอ้อมผมมาสามเดือนนะ
อา ครับ
ครับพยานที่ไปกับผมรู้ไปหาคุณถวัฒน์ประจำมักแกก็พี่ช่วยหน่อยต้องเดือดร้อนต้องตีแผ่เพราะว่าเดี๋ยวเรื่องมันเงียบ
อ๋อ
ครับผมก็บอกว่าโอเคอย่างนั้นก็ต้องไปซื้อเวลาสถานที่อื่นไม่ใช่หมายถึงเนชั่นมา
ครับ
ทำมาหลายอย่าง
อืม ๆ
ลงสื่อ
อืม
สื่อถูกปิด
อืม
คือค่าปิดข่าวมากกว่าค่าเสนอข่าวนะ
เออ แล้วอย่างงี้ผู้ที่ได้รับผลกระทบเขาจะได้รับความเป็นธรรมหรือไม่พี่เอก
ใช่เราก็โอเคถ้าฟังข้อมูลจากนางสาวเจนเจิน
เออ ครับ
ฟังข้อมูลจากสิ่งแวดล้อมของเจนเจินทุกคนเลย
อืม
ลงพื้นที่
อืม
ลงพื้นที่จริงพบช่างต่างๆเนี่ยเราพบหมด
พี่เอกลงไปเลย
ลงไปคุยคุกคี
อ่าธรรมาภิบาลไทยเนี่ยลงไปเลย
แล้วก็มีเพื่อนพ้องน้องพี่ในปทุม
ครับ
ในตลาดไทย
อืม
แต่ว่าสถานที่ต่างๆผมไม่รู้จักเท่าคุณเจนเจนหรอก
อืมอืม
จะเป็นร้านเรือนัวหรือร้านอะไรพวกนี้
อืม
<coughs> น้องชายเขาก็ไปตามรูปอ่ะเพราะฉะนั้นสถานที่ต่างๆในตลาดไทยเนี่ยคุณเจนเจนเขาอยู่มานาน
อ๋อ
น้องชายเขาอยู่มานานผมเพิ่งเข้าไปเมื่อหลังจากคุณสาวัฒน์แนะนำให้รู้จัก
อืม อืม
ซึ่งวันที่มันเฟือฟ้องในการ ภาพถ่ายก็ฟ้องวันที่ถูกไหมครับ
ครับ ครับ
อะไรก็ฟ้องหมด
อ่าอ่า
ถูกไหมฮะการเบิกจ่ายเงินของต่างๆของคุณเจนเจนเนี่ย น้องๆพวกนี้ไปกับผมบันทึกเทปเนี่ยบันทึกภาพถ่ายภาพคุณเจนเจน
เออ
สถานที่บันทึกเทปคือห้องสุห้องเย็นสุขาวดีหลายครั้งครับ
อ๋อ
และที่ทำเนียบคุณเจนเจนไปเอง
อืมอืม
ไปเองฮะรูปถ่ายนะถ่ายที่ห้องรับรองห้อง
เออถึงวันนี้แล้วเป็นยังไงบ้างฮะเรื่องของคดีเนี้ยพี่เอก
ถึงวันนี้ หลักฐานเปิดเผยไม่ได้นะครับเป็นเอกสารลับ
อืม
แต่เราก็รู้มาวงการภายใน
ครับ
ว่ามีความพยายามช่วยเหลือทุกหมู่เหล่า
อืม
แต่อย่าลืมว่าความผิดฐานเรียกรับเงิน
อืม
ความผิดฐานประพฤติมิชอบไม่ว่าเป็นมาตราหนึ่งสี่เก้ามาตราหนึ่งห้าเจ็ดซึ่งข้อกฎหมายผมไม่รู้
ครับ
เดี๋ยวจะต้องพึ่งท่านสงกรานต์แล้วเนี่ยไอ้มาตราต่างๆผมไม่รู้นะพูดไปอาจจะผิดต้องขอโทษท่านผู้ชมนะแต่พูดไปก่อนเพราะท่านถามผม
อืม ครับครับ อ่าอ่า
แต่ สถานีต่อไปก็ต้องพึ่งคุณรุตนี่แหละกับ
ครับ
ท่านสงกรานต์
ครับ
และหน่วยงานอื่นๆซึ่ง
อืม
เรารู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะอย่าลืมว่า
อืม
แก๊งนี้เครือใหญ่มหาศาลนะฮะ
อืม
โดยเฉพาะไอ้ฉายาไอ้ผลละปูน
อ่า
และอย่างชื่อยุทธเสด็จนี่ไม่ใช่คำสุภาพนะเป็นฉายาเขาไม่ใช่ไม่สุภาพนะครับเขาชื่อไอ้ยุทธเสด็จจริงๆยุทธเสด็จนี่สี่เก้าฮะชั่ว
อืม ฮะ
ชั่วขนาดไหนส่งรูปถ่ายไปประเทศจีน
ครับ
เพื่อให้คนจีนเอาเงินมาให้
อืม
สารพัดเรื่องที่เขาทำครับ
อืม
เพราะนั้นจะถามว่า ห้องของสุขาวดีคืบหรือไม่คืบก็คลิปเสียงที่ผมเราดูมาทุกรายการนะครับ
อืม อืมอืม
ปปชคุณเอกอุดมบอกพศผิด
อืมอืม
สามป
อืม
บอกผิดพลาดเล็กน้อยไม่ใช่สาระสำคัญเพราะว่าตอนนับเงิน
อ๋อ
ครับ
อืม
คือขณะนี้มีความพยายามให้นางเจินแต่เจินบอกว่าไอ้เงินที่เรียกรับเป็นค่าแบบมันเป็นไปไม่ได้
อ๋อ
ค่าแบบค่าอะไรเป็นไปไม่ได้ตรงวันที่อะไรเยอะพูดมากไม่ได้
ความพยายามที่พี่เอกพูดเนี่ยเป็นความพยายามของ
เครือข่าย
อ๋อ
เครือข่ายยุทธเสด็จ
ครับ
ยุทธเสด็จสี่เก้า
อืม
ผลละปูน สี่สิบ
อืม
เขาเรียกผลละปูนวงการสิงป้อนเหยื่อเขาเรียกอย่างนั้น
อ๋อ
ครับ มันต้องย้อนไปดู ในยุคที่ แดกด่วนทั้งหลายว่าใครเป็นยังไง
ครับ
นะฮะนายอะไรเป็นนักกฎหมายกระทรวงไหนเกี่ยวข้องกันยังไงใครปลูกบ้านให้ใคร
เออ อืม
มันโยงใยกันหมดฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ขบวนการเนี่ยมีความพยายามข่มขู่พยานมากมายตอนนี้
อืม
ทำทุกอย่างเพราะว่ามันจะติดกันเป็นพวง
อืม โอ้โฮ
เพราะคุณเจนเจนเนี่ยทีนี้ต้องมาไล่เบี้ยคุณเจนเจนจบอะไรนะ
ครับ
คุณเจนเรียงพิมพ์ข้อกฎหมายได้ไหม
อืม
หนังสือกราบเรียนรัฐมนตรีมหาดไทยพิมพ์มาเรียบร้อย
อืม
แต่จงช่องเรียนเนี่ยให้นางสาวเจนเขียนว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
อ๋อ
วันที่ไปเบิกเงินมาที่มันเป็นเรื่องของนางสาวเจนเจนกับมันรู้อยู่สองคนน่ะปลัดล้านห้ากับนางสาวเจนเจน
อืม
ครับ แล้วเราออกรายการไปกี่เทป
ครับ ก็ต่อเนื่องเลยนะ
ต่อเนื่องเลยครับ
กับประเด็นนี้ต่อเนื่องเลย ทำไมพี่เอกถึงเข้าไปช่วยอะ
ก็เพราะนายถาวัฒน์ขอร้อง
อ๋อ
นายถาวัฒน์โสภาขอร้องผมขอร้อง
อืม
พยานรู้พยานไปกับผมที่ห้องเขา
ครับ
มันสามสี่เดือนนะขอร้องให้ช่วยหน่อยครับช่วยเผยแพร่นางสาวเจนมัน หวาดกลัวอยู่ในพื้นที่อิทธิพลมีอดีตไม่ใช่มี
เออๆ
สี่สิบบ้านอยู่ใกล้กันบีบคั้นอยู่มีนายก
อืม อืม
นายกดอเด็กวัดดัง
อืม
ขาใหญ่ในพื้นที่
ครับ
ครับ เพื่อจะให้นางเจนเจนให้การว่าเข้าใจผิดว่าเงินล้านเป็นค่าออกแบบ
อ๋อ
ผม มันออกแบบมากี่ชาติแล้ว
เออ
พรบอำนวยความสะดวกจนสองห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ
ครับ
มันมันต้องถ้ามันเป็นค่าแบบต้องบอกบอกแต่ก่อนแล้ว
เออ
แต่วันนี้มีหนังสือรัฐมนตรีมหาดไทยบอก เข้าใจผิดว่าไอ้เงินหนึ่งล้าน
ๆครับ
เป็นค่าแบบอ่ะคุณลองคิดดูมันตลกไหมเมื่อต้องสู้กันแล้วขณะนี้เท็จ
เออ
ความเสียหายเกิด
แต่เท็จจริงคือก็ยังไม่รู้ <chuckles>
อ๋อไม่ เท็จจริงมันมัน
มันไม่ใช่
มัน
ใช่ไหม
หนังสือมันเป็นเท็จ
เออ
เงินเอามาคืนจริงพยานอยู่
ครับ อืม
คือคำบอกคำหนังสือถึงรัฐมนตรีมหาดไทยเป็นเท็จ
อืม
ต้องพิสูจน์กันแล้วครับ
อืม
คลิปเสียง ช่างดอน
ครับ
เราเปิดเผยไปแล้วครับ
อา
คลิปเสียงช่างอ้วน
อืม
คลิปช่างอ้วนไปส่งเอกสาร
อืม
นางสาวเจินเจินกับคณะส่งให้ผมเอง
อืม
คือช่างอ้วนเนี่ยไปส่งเอกสารที่สุขาวดี
อืม อืม
หลังจาก ไอ้ปลัดล้านห้า เรียกเงินไปแล้วนะ
อา
มันมีคลิป
ครับ
คลิปเนี่ยนางสาวเจนเจนเป็นส่งให้มันพิสูจน์ได้โดยนิติวิทยาศาสตร์ครับ
อ๋อ
แล้วบันทึกเทปเนี่ยน้องๆไปกับผมเนี่ยห้าหกคนเนี่ยสามชุดสี่ชุดเนี่ย
อืม ๆ
บันทึกที่สุขาวดี
อืม
ผมไม่รู้หรอกว่าไอ้ห้องเย็นไหนมันจะอะไร ผมก็รู้จักนางสาวเจนเจน
อืมๆ อืม
อันนี้คือความเป็นจริงครับท่านผู้ชม
ครับ
สู้กันต่อไปดูกันต่อไปยุทธการล้มมวย
อืม
ที่ปทุมธานี
อืม เอาละ อันสุดท้ายแล้วพี่เอกฝากหน่อยกับเรื่องของห้องเย็นสุขาวดี
ครับท่านผู้ชมครับกับผม ขอกราบเรียนท่านมหนึ่งท่านทหารเสือราชินีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเอกสารที่นางเจินเจินนำไปเรียนท่านเป็นเท็จครับ เพราะว่าเอกสารเป็นเอกสารลับ แต่ทำไมเครือข่ายไอ้แสบเนี่ยมันนำไปเผยแพร่ได้
อืม
เอกสารนำไปรับมีเอกสารลับครับ
ครับ
แต่ไอ้เครือข่ายพวกนี้สามารถจะไปกระจายได้ว่านางเจินเจินบอกว่าเข้าใจผิดในข้อเท็จจริง
อืม อืม
แล้วเมื่อรู้จักผมที่เครือข่ายชาวนาผมเป็นสื่อมาตลอดชีวิตครับ
อืม อืม
นางเจินเจินไม่ได้เป็นชาวนาเป็นอะไรเป็น
ครับ
เป็นนักลงทุนสามีเป็นชาวจีน
อา
สามีนางเจินเจินเป็นชาวจีนแผ่นดินใหญ่
ครับ
เขาไม่ได้เป็นชาวนาชาวไร่เลย
เออ
อันนี้เท็จเสียหาย
อา
ครับเอกสารลับมันออกมาได้ยังไงมาเผยแพร่ยังไงมทหนึ่งต้องตรวจสอบ และคนไหนเนี่ยผมชี้ตัวได้เอกสารรั่วเพราะใคร
อืม ครับ
คือผมนี่ประสานงานกับสำนักงานรัฐมนตรีมาตลอดนะฮะ
อา
รู้ว่ามันจะรั่วเพราะใครคนไหนไอ้คนไหน
อาๆ
บ้านอยู่ยังไงนะครับ
ครับ
ผมคนอุปการไอ้ชั่วบางแก้วผมก็ต้องรู้ไอ้ชั่วบางแก้วนี่มือกฎหมายมือบิด
อืม อืม
ผมทำเรื่องบัตรปลอมในอำเภอบางพลีนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแก๊งชั่วแก๊งบัตรปลอมเนี่ย กำลังมาทำ ช่วยเหลือไอ้ประหลัดแสบนี่สู้กับทุกมิติครับ
ครับ ครับ อ่ะ วันนี้ก็ได้รู้ถึงความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องห้องเย็นสุขาวดีคลองหลวงปทุมธานีและก็ความคืบหน้าโดยเฉพาะนี่นะ
ครับ
พี่เอก ซึ่งเป็นธรรมาภิบาลไทย
ครับ
ก็จะตามเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง
ครับ
เร็วๆนี้ก็น่าจะมีข่าวดี
อ๋อต้องสู้กันครับ
ฮะ คุณผู้ชมครับวันนี้ธรรมาภิบาลไทยหมดเวลาแล้วนะครับ ผมภาสพลโตหอมบุตรครับ
กับผมพัชระภูลเจริญภักดี ธรรมาภิบาลไทยรวมใจสร้างชาติ กับผมจะขอรวบรวม ตีแผ่ความจริงว่าเอกสารลับ ที่นางสาวเจินเจิน นำเรียนรัฐมนตรีมหาดไทย และหน่วยงานต่างๆ มาเผยแพร่ในตลาดไทย พื้นที่ท่าโขง ไปจนถึงอุตรดิตถ์และลำพูนได้อย่างไรครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ